วัดแดงประชาราษฎร์สงบร่มเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลางานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาย ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงยามตายามพระอาทิตย์ส่อง เจ้าอาวาสใจดีมีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปี ชาวบ้านหลั่งไหลมามาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังคำเทศนา เสียงสวดมนต์ไพเราะดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบานรักษาประเพณีไทย สืบทอดนาน สามัคคีเป็นหนึ่งเดียว ชุมชนแข็งแข็ง วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ มาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรืองและขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ รวมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบาน พระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคนมาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันนามนต์ถวายสังฆทานฟังธรรมะสอนใจ ร่วมกันตักบาตรข้าวเหนียวปั้นหุ่นคนน้ำ งานบุญวัดแดงสืบทอดมาช้านาน เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญที่วัดแดงชื่นใจยิ่งนัก ได้พบไปญาติมิตรสร้างความรักสามัคคี ขอให้บุญกุศลส่งผลให้เจริญ สุขกายสุขใจตลอดไป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงประชาราษฎร์สงบลมเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลานาบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาศร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงงามตายามพระอาทิตย์ส่อง เจ้าอาวาสใจดีมีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปี ชาวบ้านหลั่งไหลมามาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังคำเทศนาเสียงสวดมนต์ไทยรับดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบานรักษาประเพณีไทยสืบทอดนานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวชุมชนเข้มแข็งวัดแดงเป็นศูนย์รวมใจมาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรือง และขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ รวมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบาน พระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคนมาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันน้ำมนต์ถวายสังฆทานฟังธรรมะสอนใจ ร่วมกันตักบาตรข้าวเหนียวปั้นหุ่นวันน้ำงานบุญวัดแดงสืบทอดมาช้านานเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญที่วัดแดงชื่นใจยิ่งนัก ได้พบปะญาติมิตรสร้างความรักสามัคคีขอให้บุญกุศลส่งผลให้เจริญ สุขกายสุขใจตลอดไป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้าง
อยากเห็นพระพักตร์มากเลยครับ ลุ้นเนี่ย ลุ้นกันพระโยมลุ้นกันใหญ่ <laughs> บอกว่าการอัญเชิญมาครั้งนี้เนี่ย ไม่มีอุปสรรคเลยนะครับ เมื่อเช้านี้มาไหว้ขอหลวงพ่อแดงขอท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ไปเรียบร้อย ก็ไม่มีไม่มีอุปสรรคทุกอย่าง perfect นะ ครับ ก็ตอนนี้กำลังปลดเอาผ้าดิบที่หุ้มองค์พระออกมานะครับ ถามว่า เอ่อ ในขั้นตอนที่เรานำมาประดิษฐานนี้เป็นไง คือมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆไปตามเรื่องนะครับ แต่ว่าเล็กๆน้อยๆจริงๆ ทุกอย่างก็ทะลุโปร่งไปหมดโล่งไปหมดนะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาเลยนะครับ ลองดู
ตอนนี้ก็ยกเสร็จแล้วนะครับ ซ้ายขวานี่คือคนปั้นคนหนึ่งแล้วก็คนสร้างที่ลงหล่อคนหนึ่งตรงกลางนี่คือคือหลวงพ่อกับอาจารย์หนิงนะครับก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก แล้วรอดูขั้นตอนต่อไปนะครับขออนุโมทนาด้วยกันทุกคนครับ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาน้องน้องเข้ามาข้างในนี่ ไปตรงข้างล่างครับ ขึ้นได้เลยยกก่อนยกยก ยกยก ขึ้นขึ้น ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นขึ้น ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ดึงดึงดึง ดึง ดึงดึงดึงอีกดึงอีกลงลงค่อยๆลงลงดึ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 งไปอีกดึงไปอีกลงลง
โอ้ มาก ต้องดึง
ดึงดึง
ต้องเอาตั้งฐานให้ได้
ดึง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  เอ๊
โอ้ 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 my god
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวขยับเอา
พ้นละสายไฟพ้นแล้วนะครับ
เดี๋ยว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 เขาตั้งก่อน
ผมว่า ผมว่า ยืนอยู่นั่งร้างเนี่ยอธิษฐานไปด้วย ว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเพราะมันติดสายไฟเยอะเลย
ขึ้นนิดได้ป่ะเดี๋ยวติดเดี๋ยวติดคานขึ้นหน่อยขึ้นขึ้นขึ้น
แต่ตอนนี้พ้นละ
ขึ้นขึ้น
ศักดิ์สิทธิ์ช่วย
ขึ้น
อืม
ขึ้นขึ้นขึ้นไปก่อนขึ้น ขึ้นขึ้น เบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงไปขวาก่อน เบี่ยงไปขวาเอาไปขวาโอเค โอเคเบี่ยงไปนู้นก่อน ฮะ ไม่ไหวเหรอ ยืนไหมยืนยืนได้ป่ะยืนเปล่า ยืนได้ไหมยืนแรงแน่แล้วนะอย่าลงนะอย่าเพิ่ง
ลุ้น ลุ้นมาก
เต้าเชือกดึงเต้าเชือกดึง ดึง ดึงดึงดึง ดึง ดึงดึงดึงอีกดึงอีกลงลงค่อยๆลงลงดึงดึงดึงเออ ดึงไปดึงไปอีก ดึงดึง ดึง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  เย้
เวลาทำเนี่ย ตีกระจกค่อยๆทำกัน
อืม ค่อยๆทำครับ
คือผมเพราะว่าเราใช้งบหาเงินกันไม่ไหวก็ทำเท่าที่เราใช้เน้นการปฏิบัติมากกว่า ให้แบบสามารถ ไม่ร้อนนะแล้วก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยให้เขาเห็นเลยสว่างเห็นเลยมองเข้ามาก็อยากเข้ามากราบไหว้
โทรไป
อีกองค์หนึ่งจะเป็น
เป็นไรครับ
ปางปรินิพพานเงินซึ่งจะองค์สูง
อ๋อเป็นเป็นสมเด็จที่เขาเรียกพระวิสุทธิเทพครับ
พระวิสุทธิเทพ
ครับวิสุทธิเทพครับทรงเครื่องทรงเครื่องครับวิสุทธิเทพ
ไว้ด้านใดด้านหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวค่อยค่อยดูว่าได้คุยกับทาง ทางเขาแล้ว เพราะว่านั่นก็คือครบเซตนะครับ แล้วก็พระวิสุทธิเทพ
แล้วเดี๋ยวตัวฐานมาอีกที
ครับครับ ผมว่าผมยัง ไม่ออกเลยเลย ถ้าติดตั้งซุ้ม